อวบอ้วนแฮงพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องพิมมี่กะสิพามาจอบเบิ่งป่าหน่อไม้อีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นป่าหน่อไม้นะคะ ข้างทางรถไฟเนาะจ้ะ เป็นของเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่กะได้ทำการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันค่ะ ว่ามื้อนี้สิได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ บรรยากาศวิวสวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ จากรัฐเวสต์เวอร์จิเนียเด้อจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆ นำกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้องค่ะ ปรากฏว่านะคะ บ่ได้มา 2 อาทิตย์นะคะ ป่านี่ก็ยาวแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้องว่า ยังมีหน่อสั้นอยู่บ่เนาะค่ะ สำรวจนำกันไปเรื่อยๆ จ้า เนี่ยค่ะ บรรยากาศสดๆ เลยจ้ะพี่น้อง จากป่ารัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะ พี่ๆ ถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าไปคนเดียวบ่ย้านบ่นะคะ แล้วกะบ่มีงูบ่เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่ทันได้เห็นนะคะ มีงูเนาะค่ะ <laughs> อันนี้กะยาวแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ สังเกตว่าป่าหน่อไม้อยู่นี่กะแปนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ฮกนะคะ ถ้าเป็นคือจั่งฮอยคนย่างกะสิเป็นฮอยกวางเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับป่านี่กะถือว่าเขายาวแล้วนะคะ มีแต่หน่อยาวๆแบบนี้แล้วนะจ้า น้องพิมมี่กะสิเลือกเอาแต่หน่อพอดีเด้อจ้า นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆไปนำกันนะคะ สังเกตว่าสิมีฮอยนะคะ สัตว์ต่างๆมากัดกินเนาะจ้า นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่สิพอดีนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเอื้อยอ้ายที่ถามกันเข้ามาว่า น้องพิมมี่เก็บไปหยังหลายแท้เนาะค่ะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือ เอาไปถนอมอาหารจ้ะพี่น้องคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้า แล้วก็ข้อต่อมานะคะ กะเก็บไปแบ่งให้พี่คนไทยนำเนาะจ้า แบ่งปันกันกินจ้ะพี่น้องคะ หน่อเขาใหญ่แฮงพี่น้องเนี่ยค่ะ คำถามยอดฮิตนะคะ ฝรั่งบ่กินบ่นะคะ อยู่นี่ กะ <coughs> กินเป็นบางคนเด้อจ้ะพี่น้องคะ เป็นเมนูผัดเนาะจ้า นี่ค่ะ ถ้าหน่อยาวแบบนี้เฮากะตัดเอาแต่ปลายเด้อจ้า เนี่ยค่ะ ก็ถือว่านะคะ มาชื่นชมบรรยากาศนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง แบบนี้นะคะ ยาวแล้วน้องพิมมี่บ่เอาเด้อค่ะ ป๊าด หน่อ พี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่งหน่อนี่กำลังพอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาสิเกิดออกห่างกอลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง นี่อีกจุ่มหนึ่งนะคะ เอาสามจุ่มนี้แล้วก็เมือเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหาง่ายคักจ้า หน่อไม้ในอเมริกาค่ะ แปลกคักบ่จ้ะพี่น้องคะ เกิดอยู่เป็นจุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่ากอบ่มีเลยนะคะ กออยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวน้องพิมมี่สิหักให้เบิ่งค่ะ สิเข้าไปหักจั่งใดพี่น้อง อะ เกิดเรียงกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เจ็ดหน่อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ กะแกงอิ่มแล้วนะคะ รสชาติอยู่นี่กะบ่ขมเด้อพี่น้อง ออกหวานนะคะ แล้วก็กรอบๆนำจ้า แกงกับซุปนี่แซ่บค่ะพี่น้อง มาหักนำกันเลยจ้า สำหรับวิดีโอนี้นะคะ น้องพิมมี่กะสิลาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดนะคะ เอื้อยอ้ายเฮากะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันใต้วิดีโอได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกะกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำค่ะ เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ